โอ้ย เจ็บแอวพี่น้อง ไปครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไปตะลุยหมายใหม่พี่น้อง บาดนี้หมายใหม่ล่าสุดกริบเลย ตามที่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนั่นแหละครับ หมายนั่นละ หมายสาหน่วยนั่นเป็นหมายที่ปกติบ่าวมีสิบ่ค่อยเอาลงให้เบิ่ง แค่หมายอ้อยหนูกับปักบ่วงแม่นบ่ ย้านพี่น้องนาย ก็คือบ่ไปยามไปวื้อกับพวกโลดจังซี่นะ พี่น้องก็สิว่าไป แต่มันงามอีหลีก็เลยลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไปลุยกัน ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้จักโตคืนนี้ ค่อนข้างมั่นใจว่าสิได้วื้อกับพวกอยู่พี่น้องผม ครับผม หมายนี้พี่น้องเห็นไปแล้วแม่นบ่ ตอนนี้ ถ้าบ่เฮ็ดคลิปมาหาพี่น้องแล้วก็มาอ้อย พี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามันเด็ดส่ำใดกับส่ำถือว่ามีตัวแม่นบ่ว่า ไป พาไปวื้อกับพวกใส่หมายใหม่ กลางคืนมันบ่ฮู้ตัวพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทนเบิ่งให้บ่าวมีได้ครับ ไป กันบ่าวมีค่อนข้างมั่นใจว่า อย่างน้อยๆก็มีสองโตละหมาย คิดว่าพี่น้อง ไปลุยกัน สาธุ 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 ให้ลูกเต้ามันหมานให้เด้อ เราทีเด็ดอุบไว้ก่อนพี่น้อง ว่าเฮาสิได้หยังอุบไว้ก่อน มีของดีแน่นอน บักทอแขนแน่นอนมื้อนี้ เล็งไว้แล้ว เขาเจ้าเอางัวเอาควายมาล่ามพี่น้อง แล้วก็มาทำลายหมายเฮาเบิดเลย อิหยังวะ บ่เข้าใจเลย โอ้ย ตาย หมายเด็ดพี่น้อง แต่ว่าเงียบ แปลก แปลกหลาย ต้องมีหนูใหญ่ไหม โอ้ย โอ้ย คาบ่วงเลย นั่งโกรธโจดอยู่ พลาดแล้ว เดี๋ยวตัวเดียวพี่น้อง คันแนวนี่ เดี๋ยวตัวเดียว เดี๋ยวตัวเดียว โอ้ย บ่าวมีบ่ฮู้ว่าถืกบ่วง มันอยู่เลิกพี่น้อง มันอยู่เลิก มันอยู่เลิกนะ บ่าวมีบ่ฮู้ว่าถืกบ่วง เดี๋ยวจั่งกลับมาเอา โอ้ย ตาย สะพอมันอยู่ซื่อๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งกลับมาเอา เดี๋ยวจั่งกลับมาเอา โอ้ พลาดแล้ว พลาดแล้ว ยัดกระโพงไหมพี่น้อง ยัดกระโพงไหม ฟ้าวเลยบ่าวมี โอ้ย มันบ่วงอยู่ไสคือที่นี่วะ โอ้ย มีบ่วงหลังหนึ่งอยู่หั่นพอดีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ฮ้องแซวซะอยู่ เดี๋ยว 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 อัดกระโพงไหม อัดกระโพงไหม พลาดแล้ว พลาดแล้ว โอ้ย หนูถืกบ่วง หนูถืกบ่วง ยิงคาบ่วงเลย โอ้ย ห่าเอ้ย มีหนูอยู่แต่ว่า ลักษณะนี้มื้ออื่นมาอ้อยไหมพี่น้อง โอ้ย บ่าวมีบ่ฮู้ว่ามันคาบ่วง เอาเว้าซื่อๆ ซะนะ มันบ่เห็นหลักบ่วง มันมีบ่วงหลังหนึ่งอยู่หั่น เดี๋ยว เดี๋ยว เฮาอ้อมไปใหม่ อ้อมไปใหม่ พลาดเลยบาดนี้ ทีนี้บ่วงบ่าวมีหลังอยู่นี่เสีย เอาง่ายๆ หลังปักอยู่นี่เสียพี่น้อง หลังปักอยู่นี่เสีย แล้วก็มันสิไปไส ก็ต้องมาตามกันอีกอะ บ่าวมีว่าเสียย้อน เสียย้อนหยังบ่ฮู้พี่น้อง เดี๋ยวจั่งมานับบ่วงกัน โอ้ย แปลกๆ เว้ยไม้นี่ นี่ปักไว้นี่คักๆ เลยเสียไหม คันบ่ถืกก็ต้องอยู่แถวนี้ มันต้องได้มานำเด้นี่ นี่แหละครับ ไม้ที่มันใกล้คน ไม้ที่ใกล้คนมักสิเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ มักสิเป็นแนวนี้ ยอมเลยแนวนี้ ยอมเลยบาดนี้ มาหาเอาของกันนะ บ่าวมีบอกแล้วว่าขี้ร้ายจักสองตัวไป พยายามให้มันได้จักสองตัวพี่น้อง เข้ากอไผ่แล้วพี่น้อง ลิดแลดอยู่ เข้ากอไผ่แล้ว เข้ากอไผ่แล้ว นี่ร่องรอยการเข้ากอไผ่เบิ่งเอาครับ หนูแบบนี้เข้ากอไผ่แล้ว แต่ว่ามีแต่ลูกฮ้อง เดี๋ยวจั่งมาจับเอาใหม่ ไป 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 จั่งมาเอาพี่น้อง มันก็คาบ่วงแล้ว บ่าวมีว่าเห็นหลักบ่วงอยู่ บ่คิดว่าเจ้าของบ่วงมันเสียหลังหนึ่ง อย่างนี้ ประเด็นสำคัญคือบ่วงเสียหลังหนึ่ง ผู้ใดเอาไป ให้มันแจ้งก่อน อย่างนี้ก็สิ น่าสิตกแล้ว ตี 4 กว่า เกือบตี 5 แล้วล่ะพี่น้อง ไปหมายใหม่ ไปหมายไกลๆ แล้วก็บ่าวมี <coughs> พ้ออยู่สามตัว คาสิอัดวิดีโอ <coughs> เลยบ่ได้ซัลโว จริงๆ กะ คันบ่อัดวิดีโอซัลโวเลย กะได้ถึงสามตัว แต่มันเป็นหนูเฒ่า คือจั่งตัวที่เฮาซัลโวว่าหั่น โอ้ย <coughs> เป็นหยังน้อบ่าวมีบาด ครับ ไปๆ พี่น้องไป ก็บ่เป็นหยังครับ มื้ออื่นเฮาจั่งเอามันก็ได้ ให้มันกินข้าว อ้อยข้าวไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวบ่าวมีมาอ้อยไว้อีก หมายนี่บอกเลย ชุ่ม คันหนูเฒ่าเนี่ยเห็นสามตัวเนาะพี่น้อง คันสิยิงเอาให้เบิดเบิดเลยว่าหั่น แต่ว่าอยากอัดวิดีโอแหม ฟ้าแจ้งมาแล้ว ประเด็นสำคัญคือ <coughs> หนูมันแคะขึ้น มันสิให้เฮาเวอร์บ่ สาธุ สาธุ จักโตนี่เด้อ ทำลายไม้นั่นนี่แหละ อยากได้จักสองโตให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นแหม ว่างหั่นก็ลืมคิดพ้อคำสัญญาไปพี่น้อง ถ้าบ่าวมีเวอร์พัน อาจสิบ่ได้ยินฮอดเสียงกระโพงนะ ก็สิย่างไปเอาหนูโลด มันก็สิบ่เร้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายแฮง แต่ว่ามื้อหลังก็ได้ล่ะครับ เงียบปานเป่าสากพี่น้องผม เงียบปานเป่าสาก กองเข้าเข้าคู่กอง พ้อกบตัวหนึ่งบ่ยิง ไป ไปเอาหนูตัวนั้นล่ะกลับกันพี่น้องผม โอ้ เนี่ยบางครั้งเขาตัดสินใจผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี่ส่งผลกระทบเด้พี่น้องเนาะครับเนาะ น่าสิวื้อเอาสองตัวมันก็พอขัว อันนี้ตัวเดียวมันพันต้องได้ปิ้งได้หมก ปิ้งก้อยไปจั่งซั้น พลาดว่ามีพลาดอีหลีครับ ขออภัยหลายๆ ก็อยากเห็นภาพเห็นเสียงนี่ล่ะ มองมัน ถ้าบ่เห็นภาพเห็นเสียง อยู่ซื่อย่างไปจับเอาโตโลด มันก็มีข้อสงสัยกันพี่น้องผม จักสิว่าจั่งใด ไปพี่น้องผม โอ้ย เสียดายเด้ อุตส่าห์ตั้งใจคุยว่าสิเอาสองตัว ไปพี่น้อง ค่อยไปบาด บ่วงหลังนี้บ่เป็นหยัง หลังนั้นบ่เป็นหยัง แสดงว่าแปลกๆ แล้วบ่วงบ่าวมีนี่ บ่าวมีเสียบไว้ไสวะ เสียบไว้นี่บ่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นมานี่ แสดงว่าหลังนั้นเสียอีหลี ถืกหลังนี้ ถืกหลังนี้นะพี่น้องนะ หนูเท้าหลาย กองเขามุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับเด้อนั่น กองเขามุนอุ้ยปุ้ย หนูแลน หนูแลนดีอยู่ เห็นสามตัวเลยพี่น้อง สามกับตัวนี้ บ่าวมีว่ามันตั้งโกดโจดอยู่ซะละก็เลยสั้นโว้ ซึ่งบ่ได้คาดคิดว่ามันสิเป็นแนวนี้ นี่ครับผม นี่ครับผม บาดนี้บ่วงหลังอยู่หั่นเสียอีหลีบาดนี้ เดี๋ยวเสียแต่ว่าคนนี่ โอเคพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ่าวมีขอโทษขออภัยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม คือสิไปเบิ่งบ่วงหลังมันเสียอยู่บ่พี่น้อง มันสิเสียไปไสเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปนำหาเบิ่งบ่เทื่อถืกหนูใหญ่พี่น้อง เอา ส่ำนี้ก่อน ส่ำนี้ก่อน ว่ามันบ่คาบ่วงคาเคียไว้ โอ้ย ตาย กำลังอยู่นี่ คันได้ใส่มันก็ต้องใส่ของนั่น แปลก แปลกใจบ่เซาพี่น้อง แปลกใจบ่เซา